ยิ้มสดใสทำงานในเบื้องหลัง ภาพล่าสุด เจ้าคุณพระสินีนาฏอาศัยอยู่ประเทศเยอรมนี วันที่ 27 มกราคม เฟซบุ๊กกลุ่มรักพลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี ได้ออกมาเผยภาพล่าสุดของเจ้าคุณพระสินีนาฏ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 39 ปี วันที่ 26 มกราคม 67 พร้อมระบุข้อความว่า เนื่องด้วยวานนี้ 26 มกราคม เป็นวันคล้ายวันเกิดครบ 39 ปี พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี จึงขอนำภาพท่านเจ้าคุณพระ ณ ประเทศเยอรมนี โดยท่านยังคงทำงานภาคเบื้องหลังในการสนับสนุนพระศาสนา การศึกษาการเรียนการสอนบาลีอยู่เป็นนิจ โอกาสนี้ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก อภิดลบันดาลให้ท่านเจ้าคุณพระพบแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง เป็นหนึ่งในกำลังแรงกำลังใจของสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์